พี่เป้สวัสดีครับผม เป้8 หลอดโอ้ยหาบ่พอจักเทื่อ
มีอยู่10 กว่าขวดเอาให้รถเฮียแล้ว
<laughs> หน่อมแท้ คือมากลมลงกลาง
ขึ้นฮอดนะว่ะ
เห็นเสื้อมาแล้วนะ
ขึ้นฮอดนะคะ
โอ้ย2,000แล้วแอดมาถัดมาไปหาจาได้ไปหาจาดีกว่า
ไปส่งทหารมาเลยครับมือนี้
นี่ครับจาอยู่นี่ครับ
เฮ้ย
นี่แหละครับผมเป็นผู้บังคับบัญชามาเลยครับ
มึง พี่น้องตัดผมใหม่อีก
รอมาครับรอมาครับรอ
ปาติ
เจ้าบ่มีเบียก
เจ้าหันหน้านี้ก็เลยสิแบบ ปาติ
รอรอบทิศครับรอรอบทิศ
หล่อรอบทิศเปิดว่าปาติ
ฝากช่องฝากช่อง
รถที่ส้นละโอ้เจ้าก็เลย
ฝากช่องบ่าวชิดด้วยนะครับบ่าวชิด
ครับผมฝากช่องไอกาอีด้วยนะครับผม โอ้เต็มยศเต็มยศ
จัดเต็มจัดเต็มครับแต่ละคนจัดเต็มนะวันนี้
จัดเต็ม ไปหาจ่าดีกว่าจ่าก็ยืนอยู่นี่ไงจ่าเนี่ย <laughs> รอสวัสดีครับฝากช่องเอ็มบุญนายด้วยนะครับผม
ดีครับ คนเยอะมากครับวันนี้ ทุกคนดู happy นะครับต้องขอบคุณ
ครับผมชิดบอกเป้38หลอดแล้วนะ
ทุกคนนะครับที่ให้ความร่วมมือนะครับในการรับมอบของขวัญนะครับเป็นระเบียบมากวันนี้
ฮะเป้าจนนกหวีดแตก <laughs> ชิดเป็นคนน่ารักไปไหนใครๆก็รัก ที่หลังอ่ะเอิญสิไปห้องให้ข้าวเดียว <laughs> แลนจันเลย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับฝากช่องไอกาอีด้วยนะครับ
เป็นไงบ้างลูกสาววันเกิดลูกสาว
ฮะ
ใช่ไหม
ใช่วันเกิดลูกสาวครับ
ลูกสาวอายุเท่าไหร่
7 ขวบ
น่ารักไหมดูรูปหน่อยนะตอนเย็น
อ๋อได้ครับได้ครับ <laughs> บอกอีสานเด้อแอดข่อยมักภาษา
สวัสดีค่ะฝากช่องไอกันอยู่ด้วยนะคะ
ครับผมฝากช่องไอกาอีด้วยนะครับ
เอาลงอีกแค่5 ศอก
อันนี้อะไรแน่อะไรอะไรเนี่ย
ชิด ไอกาอีกกอกช่องใหม่ช่องส่วนตัวช่องส่วนตัว
ช่องใหม่ ชื่อใหม่ก็เหรอ
ชื่อเดิมชื่อเดิม
ชิดไอกาอิ
ช่อง กกอก ชื่อเดิม
ชิดไอกาอิช่อง
ช่องของผมเอง
โอเคชิดไอกาอิ
กกอก
ชิดไอกาอิโกกอก
ชิดครับผม
เฮ้ย สั้นกว่านี้เลยได้ไหมเนี่ยสั้นหน่อยดิ
ฮะ
สั้นๆลงหน่อย
เรียกชิดไอกาอีก็ได้พี่
โอเคชิดไอกาอิฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ไลฟ์สดอยู่อ่ะ
ไลฟ์สดอยู่ครับ
โอเคเดี๋ยวไปหาข้าวกินไหมกินข้าวยัง
กินแล้วพี่เมื่อเช้า
ไปกินไหมล่ะพี่อ่ะ
<laughs> เอาเลยครับผมตามสบายครับผม คอยหาหมองกบด่านกันคอยห้อน บูมไปหาบูมบูมบูม
ไปเสียปลาหมึกก่อนบ่ทัน
โอ้ตายแล้วขายดีขายดีป่านเททิม <laughs> อาชีพ8 หลอดมาแล้วครับผม ยูทูบเบอร์ผมยังหาไม่เจอหายังไม่ครบเลย นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอพ่อใหญ่ชาญแล้ว พี่ดอนมายังพี่ดอนยังไม่มานะครับผม พี่จันใช่สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้บา
ฝากช่องด้วยนะครับผมฝากช่องด้วยนะครับไอกาอีนะครับผม
อาชิตมาอีกแล้ว
<laughs>
เป็นยังไงบ้าง
เฮ้ยเดี๋ยวเขาได้ยอดเท่าไหร่วะ
ไม่มี
เนี่ย
พันเดียวเพิ่งขึ้นเมื่อกี้เห็นเจ้าขึ้นค่อยก็เลยขึ้นตามเจ้า
นี่เขียนน้ำกลอีกแล้ว
อ้าวกดไลค์ตั้ง 2,000 อ้าวแล้วจำนวนยอดมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
อันนี้จำนวนคนดู
อ๋อ ดีใจด้วยนะครับ
พ่อใหญ่ชาญมาสั่นวะ
ครับสวัสดีนะครับ
นับให้ครบนะไอชิดครับผมนับให้ครบขยันเดินจริงแอดมาสั่นวะ
นี่ ต่อด้วยต่อได้ไหมแม่ค้าที่นี่จะดีไหม ต่อกำลังรถอยู่
20 บาทต่อได้เศร้าเลยนะครับผม
200 ต่อเท่าไหร่ 200ถ้า200จะต่อเท่าไหร่ ยอมไหมยอมไหม ยอมไหม
โอ้ย
ยอมมาเอามาเลยเอาตังไป
ครู
จ่ายแล้ว
มีครู
แล้วมีคนช่วยยกไหม เอาไว้นี่ก่อนเดี๋ยวคุณยายลืมเด้อ
ไปหาแรงกบดานหาหมวกมาใส่ก่อน หาหมวกหาแว่นตามาใส่กันฮ้อน FC ต่อราคาเก่งเนาะครับผม นึกว่าตาชาญมาก ชาญใช่ครับชาญใช่ครับ <laughs> พี่ชาญชัยครับผม ต่อได้ลดไม่ได้ กระสิบประมาณนั้นแหละครับ ต่อได้ต่อไป